สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาทำโรงเรือนให้แพะนะคะ โรงเรือนแพะ อันนี้เราก็ต่อเติมจากงวดที่แล้วคือเราทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบไม่ร้อน นี่นะคะ ก็ใช้สังกะสีเก่านะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำบันไดนะคะ บันไดเราก็ทำไม้เหลือใช้ใช้ อันนี้จะเป็นพวกไม้พาเลทนะคะ ไม้พาเลทแล้วก็เสริมไม้ขึ้นไป โรงเรือนที่เราใช้นี่ก็คือไม้พาเลททั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ไม้พาเลทที่เราซื้อมา แผ่นสั้นก็จะอยู่ที่สามสิบบาท ตัวยาวก็อยู่ที่ห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นตัวยาวนะคะ นี่ตัวยาว ตัวยาว ตัวยาว ยันนี่เลยนะคะ สี่เมตรนะคะ นี่นะคะ แล้วเราอนาคตเราก็จะทำตรงนี้นะคะ เป็น เป็น เป็นรางอาหารนะคะ เราก็มาเทอาหารให้ข้างนอกนี้นะคะ ให้เขา เอาหัวออกมากินข้างนอกนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเนี่ยค่ะทำเป็นเพิงหมาเงี้ย แล้วเราก็จะทำ หักลงมานี่นะคะ กันฝนอะไรสักหน่อยนะคะ กันฝนกันลม แต่ตอนนี้ยังไม่ทำนะคะ ตอนนี้ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ พาท่านผู้ชมมาชมการทำคอกแพะนะคะ ต้นทุน จะไม่แพงมากนะคะ ลดต้นทุน ไม้พาเลทนี้เราก็จะยกขึ้น ทั้งอันเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเสริมอันนี้เป็นไม้กระถินที่แพะแกะของเราแทะแหละค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นห่างๆ คือเราแล้วแต่ใครจะเสริมแบบไหนนะคะ คือระวังขาแพะไม่ให้ตกนะคะ นี่นะคะ ข้างๆนี้เราก็ใช้ไม้พาเลทเหมือนกันนะคะ พูดถึงเราตีไม้เอาก็ได้นะคะ ไม้กระถินไม้ยูคาของเราปลูกไว้เยอะนะคะ ทางชีลองฟาร์มมีไม้ยูคาเยอะนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเรา
ใช้ประโยชน์ไม่ได้
ต่อไปเราก็จะมาอุดรูนี้นะคะ คือไม่รีบไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีนู่นนะคะ คอกเก่าเขาก็อยู่อยู่ได้อยู่แล้ว บางตัวก็จะขึ้นมานอนตรงนี้นะคะ แล้วแต่ตัวไหนจะขึ้นมานะคะ ก็ทำเป็นสองชั้นนะคะ
นี่มันมักแตง
ก็จะขึ้นไปนอนตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ยังอัดไม่สนิทนะคะ คือ นี่นะคะ แต่เขาก็อยู่ได้นะคะ เขาก็จะค่อยๆระวังของเขา แต่เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะอุดไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่องห่างนะคะ ช่องห่างพูดถึงตัวเล็กกระโดดลงได้ มันต่ำไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ แต่ตรงนี้จะสูงหน่อยนะคะ นี่เราก็ค่อยอุดอุดช่องไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มันมันห่างนะคะ แต่เราก็พอดีเราลื้อไม้พาเลทแบบนี้ค่ะ ออกมา แล้วเราก็มาอุดนี่นะคะ ตามหลักมันจะนอนด้านนี้ ไม่เป็นไรนะคะ อุดแบบไหนก็ได้ อันนี้ไม้ที่เราตัดจากไม้ สะเดานานแล้วนะคะ มันจะตัดยากนะคะ นี่นะคะ อุดรู นี่ก็จะเป็นบันได เป็นขึ้นชั้นที่สองนะคะ ขึ้นไปข้างบนเขาจะนอนตรงไหนก็ได้ นี่ก็มีบางตัวขึ้นไปนอนนะคะ เพราะว่าเรามาทำเสริมอีกทีนะคะ คือต่อไปเราก็จะให้อาหารนี้นะคะ ให้แล้วเขายื่นหัวออกไปกินนี้นะคะ ก็จะขังคอกนะคะ เวลาให้อาหารเพราะว่ามันจะวุ่นวายแพะแกะเราเป็นแพะปล่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทำนี้ค่ะ หาไม้ยูคาไม้กระถินที่เขาแทะละค่ะ มาเสริมเสริมตรงที่มันห่างๆนะคะ การขาเขาตกไปอย่างนี้นะคะ จะได้รับอันตรายเป็นอันตรายได้นะคะ อันนี้ก็เราตัด ไม้สะเดานะคะ ต้นไม้ใหญ่ของเรา นานแล้วนะคะ เราเอาลงไว้ ก็ปาดยากหน่อยนะคะ ตัดยากปาดยาก แต่ก็เอามาทำพอให้เขาอยู่ได้ แค่ขาเขาไม่ตกนะคะ อยู่ได้นะคะ แพะ เราอาจจะมองดูไม่เรียบร้อยไม่อะไรนะคะ แต่แต่แพะอยู่ได้นะคะ เราเน้นประหยัดนะคะ ลดต้นทุนการผลิตได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ตอนนี้แพะแกะของเราก็จะเป็นแพะปล่อยนะคะ ปล่อยไล่ทุ่ง วัวเราก็ปล่อยนะคะ เลี้ยงแบบปล่อยนะคะ การเลี้ยงแบบปล่อยมันก็จะลำบากหน่อยนะคะ จะหมดเวลาไปกับการเลี้ยงนะคะ อันนี้เราก็ช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะมาทำคอกหลังจากที่เรากลับมาจากทำอาหารที่บ้านกินข้าวกินน้ำที่บ้านเราก็จะ หาเวลามาทำวันละนิดละหน่อยนะคะ ได้วันละเท่าไหร่ก็เอานะคะ คือไม่รีบไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าแพะเราก็มีที่อยู่แล้ว ก็จะเสริมเพราะว่าหน้าแล้งจะมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อผิวถั่วเหลืองไว้สองถุงนะคะ โดยที่พ่อค้าเขาขายให้โลสิบห้าบาทนะคะ แต่ยังไม่ได้ให้แพะกินเลยนะคะ เพราะว่า เราดูแล้วตอนนั้นมันจะลมแรงมากนะคะ มันจะปลิวนะคะ มันเบา เดี๋ยวเราจะให้แล้วก็ จะไปหาอาหารเสริมมาให้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแรงมานี้ แต่ตอนนี้ก็พอได้แทะเล็มนะคะ ปล่อยออกไปตามนู้นนะคะ ออกไปไปเรื่อยๆนะคะ แพะแกะวัวของเราจะเดินไกลเหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้แพะแกะของเราไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะคะ ไม่อ้วนแพะแกะวัวไม่ค่อยอ้วนมาก ก็อ้วนธรรมชาติก็จะ แข็งแต่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเขาเดินทั้งวันนะคะ ถ้าเฉพาะอยู่ในคอกบริเวณนาเรานี่ก็ ยี่สิบไร่แล้วนะคะ เขาเดินอยู่ทั้งวันนะคะ แล้วก็ออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอุดนะคะ อันนี้ อันนี้เราอุดเราใช้ไม้กระถินนะคะ ไม้ที่เขาแกะ ยาวไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้ลำไม้กระถินเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ คอกแพะของเราไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทำแค่เขาอยู่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นสองคอกนะคะ สองโรงเรือน โรงนู้นเป็นโรงเก่าก็อยู่ได้นะคะ แต่มันจะต่ำหน่อยนะคะ สังกะสีลงต่ำนะคะ ตอนเวลาเรากวาดขี้แพะก็จะลำบากนะคะ ปวดหลังปวดเอวมากเลยนะคะ ต้องก้มเข้าไปกวาดนะคะ อันนี้นะคะ คอกนี้ที่เราทำต่ำนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเนี่ยค่ะ ต่ำๆเราก็จะใช้ไม้นะคะดึงออกมา ดึงขี้เขาออกมาอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าจะเป็นแหล่งที่ให้อาหารนะคะถ้าธรรมดาก็จะปล่อยแบบนี้แหละค่ะ แต่ถ้าวันไหนจะมีอาหารเสริม ก็จะเอาเข้าตรงนี้นะคะแล้วก็ขังไว้แล้วก็เทอาหารรางอาหารให้นะคะเดี๋ยวเราจะทำ รางอาหารรอบๆนี้เลยนะคะ รางอาหารเราก็จะใช้ท่อ พี วี ซี มาตัดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ยังเหลือตรงนี้นะคะก็จะมุงหลังคาลงมาแบบนี้นะคะ กันสาดลงมาอีกหน่อยนะคะ แต่ทำประมาณนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ ค่าช่างเราก็ไม่มีนะคะคือเราทำเองนะคะใช้แรงงานของเรา อุปกรณ์ของเราก็ค่อนข้างจะมีเยอะนะคะมีเลื่อยมีอะไรตามเรื่องนะคะที่เราเคยซื้อใช้ใน การทำเกษตรกรเกษตรของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คอกบ้านๆฟาร์มบ้านๆนะคะชีลองฟาร์มไม่มีอะไรมากมายนะคะ อันนี้เป็น โรงเรือนที่สองของเรานะคะ ถอยมาให้ท่านผู้ชมชม จะประมาณนี้นะคะ ใครจะไปทำก็เชิญนะคะ ลดต้นทุนการ ผลิตของเรานะคะ สวัสดีค่ะ